พี่ไพ่จ๋า เลิกกันไปสักพักแล้ว เขาลืมคุณหรือยังนะคะ ถามได้ทุกสถานการณ์สถานะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีแฟนอยู่แล้ว คนที่แค่คุยคุยกัน หรือว่ายังไม่รู้เลยว่าเราเป็นอะไรกัน แต่เกิดการเลิกลากันไปสักพักใหญ่แล้วนะคะ เราอยากรู้เหลือเกินว่า เขาคนนั้นน่ะ ลืมเราแล้วหรือยังนะคะ เรามาถามพี่ไพ่กันดีกว่านะ ถ้าใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอก็แอดไลน์แอดมาได้นะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ มา ใบแรกมาเลย 2ถ้วย โห ไม่ต้องอัดคลิปต่อแล้ว เขายังไม่ลืมคุณค่ะ <laughs> เอ้ย มันจะได้ไงอ่ะ ต้องไปต่อสิแม่หมอ อ่ะ 3 ไม้เท้า The Emperor คนคนนั้นที่คุณถามถึงเนี่ย เขามีบุคลิกที่ ค่อนข้างที่จะทำอะไร หนักแน่น จริงจัง ไม่ใช่คนไร้สาระ ไม่ใช่คนที่จะเล่นไปวันๆ เป็นคนที่ทำอะไรค่อนข้างจริงจังจนถึงขั้นซีเรียสเลยนะ อาจจะไม่ใช่คนที่หวานโรแมนติกสักเท่าไหร่นะ แต่ก็มีความโรแมนติกอยู่ในความสัมพันธ์อยู่นะคะ เขาคนนี้มีแนวโน้มที่จะเป็นคนทางไกลกับคุณด้วยนะ อาจจะอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คุยกันผ่านแชทค่อนข้างบ่อยมากกว่าการเจอตัวด้วยซ้ำนะเนี่ย คนคนนี้เนี่ยที่แม่หมอถามว่าเขาลืมหรือยังเนี่ย แม่หมอก็อยากจะบอกเลยว่า จริงๆเขาก็ยังมีคุณอยู่ในใจนะคะ มีไพ่2ถ้วยขึ้นขนาดนี้เนี่ย เขายังไม่ได้ลืมคุณขนาดนั้น เขาก็ยังมีคุณอยู่ในใจแหละ เรามาดู ต่อกันดีกว่านะคะ แล้วยังไงอีกคะ The Fool มีการอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่หรือเปล่านะ โอ้ เขาก็ยังคงหวงแหนคุณอยู่นะ The Lover คือตัวเขาเองเนี่ย ในความรักความสัมพันธ์เนี้ย เขาก็มองคุณนะคะว่า คุณเป็นคู่รักที่ดีของเขาเลยแหละ คุณเป็นคู่ที่เขาชอบ เป็นคู่ที่เขา หวงแหน เป็นคู่ที่เขารู้สึกดี เป็นคู่ที่เขารู้สึกว่า คุณมีค่า คุณน่าทนุถนอม คุณมีอะไรบางอย่างในตัวที่ทำให้เขารู้สึกว่า เขายังคงกักเก็บกอดไว้ ถ้าคุณเคยให้ของขวัญอะไร หรือว่าเคยให้ อะไรบางอย่างที่มันแบบจับต้องได้เนี่ย คนคนนี้ก็ยังคงเก็บรักษาสิ่งนั้นไว้นะ ไม่ว่าจะเป็นของขวัญ รูปภาพ ข้อความ หรือว่าสิ่งต่างๆที่เคยให้กันเนี่ย คนคนนี้ก็ยังคงเก็บไว้อยู่นะคะ เขายังไม่ได้ทิ้งสิ่งนั้นไปไหนนะ จะเรียกได้ว่าเขายังไม่ปล่อยมือจากคุณเลยก็ว่าได้เช่นเดียวกันนะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีการ แยกย้ายห่างกันไป หรือว่ามีการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตกันไปแล้วก็ตามทีนะคะ มา เรามาดูกันต่อ โอ้หนึ่งถ้วย คนคนนี้อยากกลับมาหาคุณหรือเปล่านะ เดี๋ยวแม่หมอขอดูเพิ่มอีกหน่อยนะคะ แม่ เดทจบ ควีนถ้วย เขาก็ยังมีใจให้คุณอยู่นะ เขาก็ยังรู้สึกว่า ตัวเขาเองจริงๆอ่ะ มันมีความรู้สึกว่าเขาอยากจะเริ่มใหม่อยู่กับคุณอยู่เหมือนกันนะคะ เขามีความรู้สึกว่าความรักเนี้ย จริงๆมันยังมีบางอย่างที่มันยังไม่จบแล้วก็คลี่คลายซะทีเดียว แต่มันมีการแตกหักแล้วก็ต้องเลิกลากันไปก่อน ตัวเขาเองเนี่ย ยังมีความรู้สึกว่าเขาก็ยังอยากที่จะมีความสัมพันธ์นี้อยู่ ตัวเขาเองเนี่ยแม่หมอมองว่าเขาไม่ได้อยากเลิกเท่าไหร่นะ มันมีสถานการณ์บังคับบางอย่างที่ทำให้เขาจำเป็นต้องออกจากความสัมพันธ์นี้ก่อน อาจจะเป็นคุณเองที่ตัดสินใจเดินออกมานะ เพราะคุณอาจจะรู้สึกว่ามันมีเรื่องของระยะห่างบางอย่าง อาจจะเป็นระยะห่างทางใจด้วยก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นความรู้สึกที่ว่ามันมีบางอย่างที่มันไม่คลิกกันมากๆมากๆมากๆเข้าเนี่ย จนมันรู้สึกว่าคุณไปต่อไม่ได้แล้วอะไรแบบเนี้ย แม่หมอมองว่าคนที่มาดูไพ่กองนี้เนี่ย จะเป็นคนที่เป็นฝั่งที่เลิกกับเขาก่อนนะ ไม่ใช่เขาเลิกกับคุณก่อน ซึ่งตัวเขาเองเนี่ย ยังไม่ลืมคุณนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีการห่างหายกันไป บางคนอาจจะไม่ได้พบไม่ได้เจอกันอีก มีระยะทางที่มันค่อนข้างที่จะไม่ได้เห็นกัน สักเท่าไหร่แล้วเนี่ย แต่ตัวเขาเองก็ยัง มีคุณอยู่ ยังรู้สึกว่าคุณก็ยังอยู่ในใจเขาล่ะค่ะ เราจะเห็นว่าเนี่ย มือเขาไม่ปล่อยเลยนะ ถ้วย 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 กอดเหรียญ เขาไม่ปล่อยเลย ก็แสดงว่าใจเขายังอยู่ เขายังไม่ได้ลืมคุณขนาดนั้น เขาจริงๆอ่ะ ถ้าแม่หมอจะบอกอย่างหนึ่งก็อย่าเพิ่งคิดมากหรือว่าเอาไปตัดสินใจอะไรนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งทำให้ตัวเองนอยอะไรแบบนี้นะ ก็คือว่าแม่หมอว่าคนคนนี้ เขาไม่เคยลืมคุณเลยมากกว่า พอฟังอย่างเงี้ยบางคนน้ำตาไหล แม่หมอรู้นะ แม่หมอก็เสียงสั่นเลยเนี่ย เห็นไหม บางทีมันเป็นความรักที่แบบว่าเราจำเป็นต้องแยกย้าย เราไม่สามารถอยู่ได้ในความสัมพันธ์ต่อ แต่บางทีการห่างกันทางกาย การไม่ได้ติดต่อ การไม่ได้พบเจอ แต่ว่าใจมันยังคงมีกันและกันอยู่ คุณมีเขายังไง เขาก็มีคุณอย่างนั้นเช่นกันนะ และบางคนอาจจะเป็นไปได้ว่าที่คุณเลิกกับเขา เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณเป็นตัวเลือกเขาหรือเปล่า คุณก็เลยตัดสินใจที่จะออกมาจากความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ เอาเป็นว่าสรุปเลยก็คือว่า เขายังคงคิดถึงคุณอยู่ด้วยนะ ยังไม่ลืมคุณ คุณยังอยู่ในใจ เขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆ ยังมีความรัก ความเป็นห่วง ความหวงแหนคุณอยู่ เขายังไม่ได้ลืมคุณขนาดนั้นนะคะ แต่ถ้าถามถึงว่าเขาจะมี action อะไรต่อไปไหม ก็คงยังไม่มี เพราะมันเป็นอะไรที่ต้องจบต้องห่างกันไปก่อน คงต้องรอเวลาให้มันเปลี่ยนก่อน แล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ เพราะช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่จำเป็นต้องห่างจากกันก่อนนะคะ บางทีการห่างจากกันก่อนเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างมันจะแย่ลงเสมอไปนะ การห่างออกไปเพื่อที่จะทำให้มีเวลาได้คิดทบทวน มีเวลาได้คิดถึงกัน มีเวลาได้ไตร่ตรองบางอย่างเนี่ย มันอาจจะทำให้ทั้งเราและเขาคิดอะไรบางอย่างออกก็ได้ คุณอาจจะคิดอะไรบางอย่างออก หรือเขาอาจจะคิดอะไรบางอย่างออก และทีนี้ก็ต้องมาดูกันว่า ใครจะเป็นคนที่กลับเข้าไปในความสัมพันธ์ก่อน อันนี้แม่หมอจะดูให้เพียงเท่านี้เบื้องต้นก่อนนะคะว่าเขายังไม่ได้ลืมคุณค่ะ วันนี้แม่หมอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ